เขาใช้เวลาเพียงไม่ถึง สามสิบ ปี ก็สามารถทำสิ่งที่จักรพรรดิฮั่นเกาจู ฮั่นจิงตี้ ฮั่นเหวินตี้ และฮั่นอู่ตี้สี่รัชกาลใช้เวลากว่าร้อยปีกว่าจะทำได้สำเร็จ เขาคือที่สุดของจักรพรรดิไท่จงแห่งจีนโบราณ เพราะเขาสามารถเปลี่ยนราชวงศ์ถังจากอำนาจท้องถิ่นธรรมดา ให้กลายเป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลก เขาคือแม่ทัพสวรรค์แห่งราชวงศ์ถัง จักรพรรดิไท่จง หรือลี่ซื่อหมิน ผู้ที่ถูกคนรุ่นหลังยกย่องว่า สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดแห่งยุคใหม่ ต่อไปเราจะพาคุณไปรู้จักชีวิตอันยิ่งใหญ่ของจักรพรรดิถังไท่จง ลี่ซื่อหมิน ว่าเขาผู้นี้สร้างจักรวรรดิถังอันรุ่งเรืองได้อย่างไร ประวัติของลี่ซื่อหมิน หลายคนเข้าใจผิดว่าลี่ซื่อหมินไม่ใช่ชาวฮั่น เพราะย่าเป็นชาวเซียนเปย และแม่เป็นชาวต้าเปยหู แต่แท้จริงแล้วไม่ใช่ เพราะในจีนโบราณนั้นให้ความสำคัญกับสายตระกูลฝ่ายพ่อเป็นหลัก พ่อของลี่ซื่อหมินคือหลี่หยวน เป็นชาวฮั่นแท้ ดังนั้นสถานะความเป็นชาวฮั่นของลี่ซื่อหมินจึงชัดเจนแน่นอน วัยเด็กของเขาต่างจากจักรพรรดิผู้สถาปนาราชวงศ์อื่น ๆ อย่างมาก เช่น จินซีฮ่องเต้ หลิวปัง เจงกิสข่าน จูหยวนจาง ต่างมีวัยเด็กที่ยากลำบาก แต่ชีวิตวัยเด็กของลี่ซื่อหมินกลับสุขสบายมาก และที่น่าทึ่งคือ เขาเหมือนเกิดมาเพื่อการทำสงคราม ตอนอายุเพียง สิบเจ็ด ปี เขาก็สามารถเอาชนะพวกเติร์กผู้เกรียงไกรที่ประตูย่านเหมือนกวนได้ ในปีคศ หกร้อยสิบเจ็ด พ่อของเขาหลี่หยวน ก่อกบฏที่ไคหยวน โดยมีลี่ซื่อหมินเป็นผู้ผลักดัน และนำกองทัพบุกเข้าสู่กวนจง กองทัพถังบุกตีเมืองต่างๆ ได้ต่อเนื่อง เอาชนะซ่งเหล่าเซิง และเซลจุย ก่อนจะบุกตีและยึดเมืองฉางอันได้สำเร็จ ถือว่าเริ่มต้นได้เปรียบในการแย่งชิงอำนาจช่วงยุคกลี่ยุค สี่ขุนศึกแบ่งแผ่นดิน ในเวลานั้นมีสี่กองกำลังสำคัญได้แก่ หลิวอู่โจ ประจำแถบซานซี โต้เจี้ยนเต๋อ แถบเหอเป่ย หวังซื่อชง แถบเหอนาน เสี่ยวเซียน ทางใต้ โดยเฉพาะหวังซื่อชง และโต้เจี้ยนเต๋อมีอำนาจมากที่สุด ศึกใหญ่ของลี่ซื่อหมิน ปีคศ หกร้อยสิบเก้า ลี่ซื่อหมินนำทัพโจมตีหลิวอู่โจ เขามีสไตล์การทำสงครามเฉพาะตัว คือไม่โจมตีโดยไม่จำเป็น แม้ได้เปรียบก็ตาม แต่ถ้าเห็นโอกาสเหมาะ เขาจะเปิดฉากและขยายผลให้ได้มากที่สุด ในศึกกับหลิวอู่โจ เขาเอาชนะถึงสองครั้งติดกัน ขณะที่นายทหารคนอื่นอยากใช้จังหวะนี้ตัดสินศึก ลี่ซื่อหมินกลับมองว่ายังไม่ใช่เวลาที่ศัตรูอ่อนแอที่สุด เพราะศัตรูยังมีเสบียงอยู่ เขารอจนศัตรูหมดเสบียง แล้วจึงเปิดฉากโจมตี ผลคือกองทัพศัตรูพินาศย่อยยับ และถังยึดได้ทั้งแถบเหอสี่ การพิชิตหวังซื่อชง หลังจากนั้นเป้าหมายหลักของราชวงศ์ถัง คือหวังซื่อชง และโต้เจี้ยนเต๋อ ปีคศ หกร้อยยี่สิบ ลี่ซื่อหมินยกทัพ สี่หมื่น บุกลั่วหยาง ชนะศึกแรกฆ่าศัตรู สามพัน นาย ปี หกร้อยยี่สิบเอ็ด สองฝ่ายสู้กันอีกครั้ง หวังซื่อชงแพ้ยับ ทหารตาย หนึ่งหมื่น คน ถูกจับ แปดพัน คน หลังศึกนี้ หวังซื่อชงไม่กล้าสู้ต่อ ถอยไปตั้งรับในลั่วหยาง กองกำลังตามหัวเมืองเห็นเช่นนั้น ก็ทยอยยอมแพ้ หวังซื่อชงจึงขอความช่วยเหลือจากโต้เจี้ยนเต๋อ ผู้ซึ่งรู้ว่าถ้าหวังพ่ายตนก็จะไม่รอด จึงนำทัพนับแสนบุกตรงมาลั่วหยาง ศึกตัดสินกับโต้เจี้ยนเต๋อ ตอนนั้นลี่ซื่อหมินมีทหารเพียง สี่หมื่น คน ยังต้องแบ่งกำลังไปล้อมเมืองลั่วหยาง ศึกเริ่มต้น โต้เจี้ยนเต๋อวางทัพริมแม่น้ำซื่อสุย หวังเลียนแบบยุทธศาสตร์ปะทะก่อนน้ำแข็งละลาย แต่ลืมคิดว่าน้ำในแม่น้ำซื่อสุยนั้นสามารถดื่มได้ ยังไม่กล่าวถึงผลของศึกต่อไป
แต่เรื่องนี้กลับไม่รอดพ้นสายตาของลี่ซื่อหมิน เขาจึงระงับความได้เปรียบ หลีกเลี่ยงการปะทะ และใช้กลยุทธ์ตัดกำลังข้าศึกแบบค่อยเป็นค่อยไป กระทั่งวันหนึ่งตอนเที่ยง ทหารของโต้เจี้ยนเต๋อเริ่มกระหายน้ำ พากันแย่งกันไปดื่มน้ำที่แม่น้ำ เกิดความโกลาหลในแนวรบ ลี่ซื่อหมินฉวยโอกาสนั้นเปิดฉากโจมตีในทันที กองทัพถังจำนวนมากจู่โจมจากด้านหน้า ขณะที่ลี่ซื่อหมินนำกองทัพม้าเบาโจมตีโอบด้านข้างและด้านหลัง กองทัพของโต้เจี้ยนเต๋อแตกพ่ายในพริบตา ไม่มีทางตั้งทัพใหม่ได้ กองทัพถังคว้าชัยชนะยิ่งใหญ่ และสามารถจับตัวโต้เจี้ยนเต๋อเป็นเชลยได้ ต่อมากองทัพถังได้นำตัวโต้เจี้ยนเต๋อไปแสดงให้เห็นตรงหน้าเมืองลั่วหยาง เมื่อหวังซื่อชงเห็นว่าโต้เจี้ยนเต๋อถูกจับ ความมุ่งมั่นในการต่อต้านก็พังทลายลงโดยสิ้นเชิง จึงเปิดประตูเมืองยอมจำนนต่อลี่ซื่อหมิน ในการศึกนี้ลี่ซื่อหมินใช้กำลังน้อยกว่า แต่เอาชนะสองมหาอำนาจลงได้ในการรบครั้งเดียว หนึ่งศึกโค่นสองศัตรู กลายเป็นผลงานระดับตำนานที่สามารถเทียบเคียงกับยอดแม่ทัพสูงสุดในประวัติศาสตร์จีนได้ ณ เวลานั้นลี่ซื่อหมินอายุเพียง ยี่สิบสาม ปี เมื่อเขากลับถึงฉางอัน บิดาคือหลี่หยวนปลื้มยินดีอย่างมาก จึงแต่งตั้งเขาเป็นแม่ทัพสวรรค์ อนุญาตให้เขาตั้งจวนเทียนเช่อเพื่อรวบรวมผู้มีความสามารถจากทั่วแผ่นดิน แม้กระทั่งอนุญาตให้เขาออกเหรียญเงินตราได้เอง หลังจากนั้นกองทัพถังก็ยังคงเดินหน้าทำศึกต่อไป โดยสามารถกำจัดหลิวเฮทาและเสี่ยวเซียนทางใต้ได้ราบคาบ ราชวงศ์ถังจึงกลายเป็นราชวงศ์เอกภาพที่ หก ในประวัติศาสตร์จีน ความดีความชอบครึ่งค่อนแผ่นดินเป็นของลี่ซื่อหมิน จากผลงานอันยิ่งใหญ่ของเจ้าชายฉิน ลี่ซื่อหมินทำให้รัชทายาทหลี่เจี้ยนเชิง พี่ชายรู้สึกหวาดกลัว ความขัดแย้งระหว่างกลุ่มรัชทายาทกับกลุ่มเจ้าชายฉิน ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งนำไปสู่เหตุการณ์การรัฐประหารประตูเสวียนอู่ ลี่ซื่อหมินลอบสังหารพี่ชายหลี่เจี้ยนเชิง และน้องชายหลี่หยวนจี และสามารถขึ้นเป็นรัชทายาทตามที่ต้องการ ปีคศ หกร้อยยี่สิบหก จักรพรรดิหลี่หยวนสละราชบัลลังก์ ลี่ซื่อหมินขึ้นครองราชย์ในนามจักรพรรดิถังไท่จง เริ่มต้นยุคทองแห่งความเจริญรุ่งเรือง หลังขึ้นครองราชย์ ลี่ซื่อหมินเริ่มดำเนินนโยบายสร้างแผ่นดินอันรุ่งเรือง เปิดรับผู้มีความสามารถจากทุกฝ่าย แม้แต่จากกลุ่มศัตรูเก่า ผลักดันระบบสอดจอหงวน เพื่อเปิดโอกาสให้ลูกชาวบ้านที่มีความสามารถเข้าสู่ระบบราชการ ออกประกาศขอให้คนมีฝีมือแสดงตนถึงห้าครั้งทั่วแผ่นดิน สั่งให้ขุนนางชั้นสูงเสนอชื่อบุคคลที่เหมาะสมเข้าสู่ราชสำนักอย่างสม่ำเสมอ ด้วยเหตุนี้รัชสมัยของเขาจึงเต็มไปด้วยดาวเด่นทางสติปัญญาและขุนนางผู้มากความสามารถ ความยิ่งใหญ่ในการบริหารของถังไท่จง ลี่ซื่อหมินรู้จักใช้คนและรับฟังความคิดเห็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปิดพื้นที่ให้ขุนนางพูดตรงได้อย่างอิสระ เช่น ในกรณีของเว่ยเจิ้งที่ตักเตือนลี่ซื่อหมินมากกว่าหนึ่งแสนครั้งในชีวิต ลี่ซื่อหมินอดทนฟัง แม้คำพูดบางอย่างจะผิด หรือแม้แต่น่ารำคาญ แต่นั่นคือลักษณะของจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ นอกจากนี้ ลี่ซื่อหมินไม่เคยสังหารขุนนางผู้มีคุณูปการ เพราะเขาไม่ต้องใช้การฆ่าเพื่อควบคุมอำนาจ แม้แต่นายพลระดับตำนานอย่างหลี่จิง ก็ยังยอมถอยให้เมื่อเทียบกับบารมีของลี่ซื่อหมิน ผลลัพธ์ของการปกครองอันยิ่งใหญ่ ด้วยความร่วมมือระหว่างกษัตริย์และขุนนางทำให้ราชวงศ์ถังเจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็ว ช่วงปลายรัชสมัย จำนวนประชากรเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ผลผลิตทางการเกษตรพุ่งสู่ระดับสูงสุดของประวัติศาสตร์จีนยุคโบราณ เศรษฐกิจและชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรพัฒนาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ขณะเดียวกันจักรวรรดิถังก็ขยายอาณาเขตไม่หยุดยั้ง ภายใต้การบัญชาของลี่ซื่อหมิน ราชวงศ์ถังเปิดศึกสี่ทิศ ปราบเติร์กตะวันออก กำราบทูยูหุน ผนวกเกาชาง รวมถึงสุยานทัว
ในช่วงปลายรัชสมัยของลี่ซื่อหมิน อาณาเขตของราชวงศ์ถังได้ขยายอย่างยิ่งใหญ่แบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ทางเหนือถึงแดนหมาป่าลมพัดแห่งภูเขาอันห่างไกล
ทางตะวันตกไกลถึงแคว้นในเอเชียกลาง ทางตะวันออกมีอิทธิพลถึงแดนอาทิตย์อุทัย ทางใต้จรดทะเลเวียดนามและหมู่เกาะในทะเลจีนใต้ เมืองหลวงฉางอันกลายเป็นศูนย์กลางของโลกในยุคนั้น มีผู้แทนจากนานาชาติมาเข้าเฝ้าจำนวนมาก ลี่ซื่อหมินได้รับการยกย่องจากชนเผ่าต่างๆ ว่าเป็นจักรพรรดิแห่งสวรรค์ ซึ่งแสดงถึงความยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิถังในยุคนั้นอย่างชัดเจน เมื่อเข้าสู่วัยชรา ลี่ซื่อหมินเริ่มพิจารณาเรื่องรัชทายาท ตั้งแต่ปีแรกของรัชสมัย เขาแต่งตั้งบุตรชายคนโตโดยชอบธรรมให้เป็นรัชทายาทและสั่งสอนด้วยความตั้งใจ แต่เมื่อเติบโตขึ้นกลับพบว่าเขามีอุปนิสัยประหลาด ไม่เหมาะสมกับตำแหน่งจักรพรรดิ ลี่ซื่อหมินรู้สึกผิดหวังอย่างมาก ในทางกลับกัน บุตรชายอีกคนของเขามีปัญญาเฉียบแหลมใฝ่รู้ และได้รับความไว้วางใจอย่างสูงจากพระบิดา สิ่งนี้ทำให้รัชทายาทรู้สึกอิจฉาเป็นอย่างมาก ปี หกสี่สาม รัชทายาทส่งมือสังหารไปลอบฆ่าน้องชาย แผนลอบสังหารล้มเหลว จึงพยายามก่อกบฏแทน เรื่องนี้ทำให้ลี่ซื่อหมินโกรธจัด และสั่งปลดเขาจากตำแหน่งรัชทายาททันที อย่างไรก็ตาม ลี่ซื่อหมินยังลังเลใจ เพราะหากตั้งบุตรชายอีกคนที่โดนลอบสังหารเป็นรัชทายาทแทน ผู้คนอาจเข้าใจผิดว่าตำแหน่งรัชทายาทสามารถแย่งชิงได้ เขาจึงหันไปตั้งบุตรชายอีกคนหนึ่ง ผู้มีนิสัยสุขุม มั่นคง เป็นกลาง ไม่สุดโต่ง ให้ดำรงตำแหน่งรัชทายาท นั่นคือ หลี่จื้อ เพื่อปูทางให้หลี่จื้อได้ขึ้นครองราชย์อย่างราบรื่น ลี่ซื่อหมินได้ขจัดอุปสรรคทั้งหลายให้บุตรชาย ในขณะนั้นยังมีกลุ่มประเทศหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ยอมสวามิภักดิ์ต่อราชวงศ์ถัง คือโกคูรอยอ ปี หกสี่ห้า จักรพรรดิลี่ซื่อหมินทรงนำทัพหนึ่งหมื่นนายด้วยพระองค์เอง เดินทางไปตีโกคูรอยอ แต่ด้วยวัยที่มากขึ้นและสภาพร่างกายที่ไม่เหมือนเดิม ศึกครั้งนั้นแม้จะสร้างความเสียหายอย่างหนักแก่ข้าศึก สามารถสังหารทหารฝ่ายโกคูรอยอได้ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น นาย แต่กองทัพถังกลับต้องพ่ายแพ้ในภาพรวม ในศึกครั้งนี้กลับได้เห็นแสงแห่งความหวัง แม่ทัพหนุ่มนามว่าหลี่จีโดดเด่นอย่างมาก ลี่ซื่อหมินเห็นแววจึงพูดกับหลี่จื้อว่า วันนี้เราปลดเขา วันหน้าเจ้าแต่งตั้งเขาใหม่ เขาจะนับถือเจ้าเป็นผู้มีพระคุณ เขาก็จะจงรักภักดีต่อเจ้าไปตลอด นี่คือกลยุทธ์ทางการเมืองที่เฉียบขาดอย่างน่าทึ่ง และ ยี่สิบ ปีต่อมา หลี่จีก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เขาคือผู้ที่ปราบโกคูรอยอได้ในที่สุด ปี หกสี่เก้า ลี่ซื่อหมินสวรรคต ขณะมีพระชนมายุ ห้าสิบสอง ปี เป็นการปิดฉากหนึ่งในยุคทองที่สุดของประวัติศาสตร์จีน ยุคที่จักรวรรดิถังยืนอยู่บนจุดสูงสุดของอารยธรรมโลก